สวัสดีค่ะกลับมากับช่องจีน่าเจอเหมือนเดิมนะคะวันนี้นะคะก็อยู่กับจีน่าเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะจีน่าก็จะมาทำ What in my bag นะคะ ก็อยากทำก็เลยมาทำกันนะคะ ก็เป็นของปี 2016 นะคะ หรือว่าปี 2559 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยว่ามีอะไรในกระเป๋าบ้างนะคะ แล้วก็กระเป๋าเป็นยี่ห้ออะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันกระเป๋าที่จีน่าใช้นะคะ จะเป็นกระเป๋ายี่ห้อ JanSport นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็จีน่าจะได้เป็นกระเป๋าสีชมพูอย่างนี้นะคะ เป็น hot pink นะคะ ซึ่ง hot pink ของจีน่าจะไม่มี ดอกไม้นะคะจีน่าเอามาตกแต่งดอกไม้เองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ที่เหลือมันหลุดหมดแล้วนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวก กำไลนะคะที่เพื่อนจีน่าให้มานะคะ เขาอยู่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วเขาก็ให้มานะคะ แล้วก็จะมีเป็นตุ๊กตาหมาตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น excuse me not your bag แล้วก็ข้างหลังจะเขียนว่าจีน่า JJ นะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะไม่มีอะไรแล้วนะถ้าตาของจีน่ามันแบบว่าอย่างเงี้ย เพราะว่าแสงแดดมันเข้าใจมากเลยนะคะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มดูกันว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋านะคะ เรามาเริ่มจากกระเป๋า หน้ากันเลยดีกว่านะคะ แรกนะคะก็จะมีเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ เป็น Hello Kitty นะคะ ต่อมานะคะก็จะมีเป็นปากกาค่ะ ปากกาน้ำเงินนะคะ ไว้เขียน ต่อมานะคะก็จะมีเป็นแว่นตานะคะ ขอใส่เหอะไม่ไหว โอ้ดีขึ้น แล้วก็จะมีเป็น power bank ค่ะ ยี่ห้อนี้ดีมากนะจีน่าชอบใช้มาก ต่อมานะคะก็จะเป็น baby lip ค่ะ โอ้ไว้ทา ขอทาหน่อย เอาไปแล้วกับกระเป๋าเล็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าใหญ่กัน อย่างแรกนะคะ ก็จะมีเป็นหูฟัง อะไร ยี่ห้อนี้จีน่าชอบมากเลยนะ มันแบบมันพกพาสะดวก คือมันพับอย่างเงี้ย แล้วมันก็กางนี้ออกมาแล้วมันก็ใส่ได้เลยอะ แล้วก็จะมีโทรศัพท์จีน่านะคะ ต่อมานะคะจะเป็น makeup bag ค่ะ ซึ่งจีน่าเอาไว้ใส่เครื่องสำอางของจีน่าเองนะ จะมีเป็น แป้ง powder แล้วก็จะมีเป็นมัสคาร่าอายไลเนอร์ แล้วก็ลิปบาล์มเหมือนเดิมนะคะ ตามนี้เลยมานะคะก็จะมีเป็น Squishy Cream Puff นะคะ กระเป๋าดินสอจีน่านะคะ เป็นลายยำยำนะคะ ตามนี้เลยน่ารักมาก ชอบมากเลยยี่ห้อยำยำ อุ้ย ตก จะมีเป็นเกายูฮู มีเป็นคัตเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็น ปากกานะคะปากกาลบได้กับปากกาที่น้องได้จากกิจกรรมน้องใบเฟิร์นนะคะ ก็ยังไม่หมดเลยนะคะ ยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกหนังสือนะคะ นี่จะเป็นหนังสือรับคำท้านะคะ ซึ่งจะมีแท็กมากมายนะคะ ที่โดนท้ามาก็เขียนไว้ในนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น หนังสือที่เขียนพวกอีเมลไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะมีเป็นหนังสือโน้ตจาก FC ทุกคน แล้วก็ร้านต่างๆที่จีน่าสั่งของมาแล้วเขาเขียนโน้ตมาให้นะคะ ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็ไปกด Subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย